สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอุ้มมีเรื่องราวที่สุดอึ้งแล้วก็สุดสะเทือนขวัญเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเดเวนไมเคิลซึ่งหลายคนรู้จักเธอในฐานะอดีตนักแสดงหนังแต่ชีวิตของเธอกลับกลายเป็นฆาตกรสุดสะพรึง เมื่อเธอถูกพิพากษาว่าฆาตกรรมอดีตสามีของเธอที่มีชื่อว่าโจนาธานวิลเลต เรื่องนี้มันคือคดีที่คนฟังแล้วแทบช็อกค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่อาชญากรรมแบบธรรมดาธรรมดาแต่เป็นโศกนาฏกรรมในครอบครัวที่เกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากของพวกเขา ทุกคนต่างก็รู้สึกอึ้งเมื่อรู้ว่าเบื้องหลังความสัมพันธ์ระหว่างเดเวนกับโจนาธานนั้นมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ เธอไม่ได้เพียงแค่เคยแต่งงานแล้วก็เป็นภรรยาแล้วก็มีลูกกับเขาเท่านั้น แต่เธอยังไปแต่งงานกับลูกชายของเขาที่เกิดจากภรรยาคนก่อนของเขาด้วยค่ะ ซึ่งชายหนุ่มดังกล่าวก็มีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของเธอนะคะ ใช่ค่ะ มันเป็นรักสามเศร้าที่ฟังแล้วหนังหลายๆเรื่องอาจจะยังคิดไม่ถึงถึงพล็อตเรื่องแบบนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วสุดท้ายมันก็จบแบบเลือดสาดเลยทีเดียวค่ะ เมื่อตัณหาราคะเข้าครอบงำจิตใจ ด้านมืดที่อยู่ลึกที่สุดในใจของคนก็พร้อมที่จะเผยออกมาให้คนเราได้เห็นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคนในเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เริ่มจากฝ่ายหญิงก่อน เดเวนไมเคิล เธออายุประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี อันนี้ตามรายงานของศาลอายุปัจจุบันของเธอนะคะ เธอเคยมีชื่ออื่นๆที่เธอเคยใช้ในอดีตค่ะ เช่น เทรซี่ นิโคล แล้วก็ ทาวาเรส อันนี้น่าจะเป็นชื่อที่เธอใช้ในวงการหนังของเธอนะคะ เธอแต่งงานแล้วก็มีลูกกับโจนาธานวิลเลต สองคนค่ะ เป็นผู้หญิงทั้งคู่ ส่วนสามีของเธอคือโจนาธานวิลเลตเขาอายุ สี่สิบหก ปี ในตอนที่เกิดเหตุนะคะ เขาเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ และเขาก็มีลูกติดที่เกิดจากภรรยาคนเก่า ที่ตอนแรกที่เขามาแต่งงานกับเธอเนี่ย ลูกจากภรรยาคนเก่ามีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ เดเวนและโจนาธานใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งภายหลังเธอก็มาแต่งงานกับลูกเลี้ยงคนนี้นะคะ ตอนที่เธอแต่งงานกับลูกของอดีตสามี ตอนนั้นเธออายุประมาณ สามสิบ ปลายๆค่ะส่วนโจนาธานหลังจากแต่งงานกับเธอในปี สองพันสิบสอง ต่อมาก็หย่าร้างกับเธอในปี สองพันสิบแปด ค่ะ แต่ว่าทั้งคู่แม้จะเลิกรากันแล้ว แต่มันก็ตัดกันไม่ขาดซะทีเดียว ทั้งคู่ยังมีความสัมพันธ์กันแบบแฟนแบบคนรักค่ะ แต่แบบว่าคบคบเลิกเลิก เลิกแล้วก็กลับมาคบกันใหม่อยู่แบบนี้หมายเหตุเรื่องการแต่งงานของเดเวนและก็โจนาธานนั้นในบางสื่อก็รายงานค่ะว่าทั้งคู่ไม่เคยแต่งงานกันจริงๆจังๆนะคะแบบว่าไม่เคยแต่งงานกันแบบถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ เพียงแต่พวกเขาเคยอยู่เคยใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันเท่านั้น แต่ที่แน่ๆคือหลังจากนั้นเดเวนก็ไปแต่งงานกับเดวิแยร์ซึ่งเป็นลูกชายของโจนาธานค่ะ ตามที่ป้าอุ้มบอกไปข้างต้นนะคะ การแต่งงานกับลูกของอดีตสามีนั้นเป็นเรื่องจริง และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้เริ่มมืดมนขึ้นจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมค่ะ โดยป้าอุ้มขออ้างอิงตามที่ฝ่ายอัยการบอกในภายหลังนะคะว่าการแต่งงานกับลูกเลี้ยงนั้น เดเวนได้บอกว่ามันคือการแต่งงานเพื่อความสะดวกสบาย คือมันเป็นการแต่งงานที่ทำขึ้นเพราะมีเหตุผลบางอย่าง เช่น แต่งเพื่อให้ได้รับสัญชาติ แต่งเพื่อให้ได้รับกรีนการ์ด หรือเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจบางอย่าง หรือผลประโยชน์ทางเงินบางอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเธอต้องการสร้างชีวิตครอบครัวกับลูกๆของเธอ แล้วก็เดวิแยร์ ลูกเลี้ยงของเธอค่ะ เมื่อเธอรู้สึกว่าความต้องการของเธอนั้นถูกกีดกัน เธอจึงตัดสินใจก่อเหตุร้ายขึ้นในวันหนึ่งค่ะ วันนั้นคือวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นตำรวจของแฮนเดอร์สันได้รับแจ้งเหตุจากแม่ของโจนาธานว่าเธอพบลูกชายของเธอนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน ตอนนั้นแม่ของโจนาธานเนี่ยได้เข้าไปในบ้านของลูกชายในเมืองแฮนเดอร์สันในรัฐเนวาดา แล้วสิ่งที่ผู้เป็นแม่เจอคือภาพที่ไม่มีใครอยากเห็นค่ะ เธอเห็นร่างของลูกชายนอนอยู่บนเตียง ศพของโจนาธานเนี่ยถูกพบว่าร่างของเขาถูกห่อด้วยผ้าห่ม แล้วก็มีของเหลวสีแดงเต็มไปหมด แต่ว่าร่างนั้นไม่มีศีรษะหลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงรีบไปที่เกิดเหตุค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจที่บ้าน พวกเขาก็พบร่างของโจนาธานที่นอนอยู่บนเตียง ร่างนั้นไร้ศีรษะ หรือพูดง่ายๆก็คือศีรษะของเขาถูกตัดออกไป นอกจากนั้นก็ยังพบขวดสารเคมีอีกสองอย่างค่ะ มันเป็นขวดของน้ำยาฟอกขาว แล้วก็ขวดของแอมโมเนีย ซึ่งทั้งสองขวดถูกพบวางอยู่ใกล้ๆร่างของเขา และตำรวจเชื่อว่าเขาถูกราดด้วยสารเคมีเหล่านั้นบนร่างกายตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เดเวน เธอเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรก ที่เจ้าหน้าที่เล็งไปที่เธอเป็นคนแรก ก็เพราะว่าโจนาธานเนี่ย เขาไม่ใช่แค่แฟนของเธอ แต่เป็นพ่อของลูกๆที่เธอมีร่วมกับเขา และจุดซับซ้อนของความสัมพันธ์ที่มีมากกว่านั้นคือ เดเวนได้แต่งงานกับเดวิแยร์ ซึ่งเป็นลูกของโจนาธานกับอดีตภรรยาของเขา นั่นทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นรักสามเศร้า ในแบบที่หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกเธอเป็นแม่ลูกของเขา และก็ยังเป็นภรรยาของลูกชายของเขาด้วย ทีมสอบสวนจึงออกหมายค้นบ้านของเธอค่ะ พวกเขาไปที่บ้านของเธอ แล้วก็เจอโทรศัพท์ของโจนาธานตกอยู่ในทางเข้าบ้านหรือว่าบนถนนทางเข้าบ้านของเธอนะคะ จอมือถือนั้นแตก แล้วก็มีรอยคล้ายคราบเลือดติดอยู่ที่จอมือถือด้วย ตำรวจยังได้เข้าไปค้นในห้องนอนของเดเวนด้วยค่ะ แล้วก็เจอถุงถุงหนึ่งที่มีของของโจนาธานอยู่ด้วยสิ่งของเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน กุญแจรถ กระเป๋าเงิน บัตร Social Security แล้วก็อื่นๆ ซึ่งชวนให้สงสัยว่า เธออาจจะเอาของของเขาไปไว้ในบ้านของเธอหลังจากเกิดเหตุแล้ว หลังจากเธอถูกสอบเข้ม ในที่สุดเธอก็รับสารภาพ โดยในการให้ปากคำตำรวจเธอบอกว่าเธอกำลังนวดที่แผ่นหลังของเขาตอนที่เขานอนอยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วเธอก็ใช้สิ่งที่เธออธิบายว่ามันเป็นสิ่งที่คล้ายกับเชิงเทียน ตีเข้าไปที่ศีรษะของเขาจนเขาแน่นิ่งไป แต่ว่าบางสื่อบางสำนักข่าวก็บอกว่าเธอใช้ท่อนไม้ที่มีลักษณะความยาวใกล้เคียงกับเชิงเทียนน่ะนะคะ ตีเข้าไปที่ศีรษะของเขา ขณะที่เขานอนคว่ำหน้าให้เธอนวดหลังให้เขาโดยเธอได้ตัดศีรษะของเขา และนอกจากนั้นระหว่างการสอบสวนเดเวนเนี่ยได้ยอมรับว่าเธอได้นำศีรษะใส่เข้าไปในตะกร้าผ้า แล้วก็ขับรถไปที่บ้านของเธอที่อยู่ในลาสเวกัส จากนั้นก็ทิ้งตะกร้าผ้าลงในถังขยะที่อยู่ในละแวกบ้านของเธอ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่รถขยะมาเก็บขยะจากหน้าบ้านของเธอด้วยนะคะ พยานเล่าว่าตอนที่ถังขยะที่แถวๆบ้านของเธอมีรถขยะมาจอดก็จะมีเสียงดังปิ๊บปิ๊บ ตอนนั้นเองที่หน้าต่างบ้านของเดเวนเปิดออกมา แล้วเธอก็ตะโกนออกมาว่า ลาก่อนนะโจนาธาน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับฟังคำสารภาพ ตำรวจก็ได้พยายามค้นหาอาวุธที่เธอใช้ฆาตกรรมค่ะ แต่ก็ไม่พบอาวุธที่เธอใช้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าตำรวจไม่แน่ใจว่าเธอใช้มีดหรือว่าอะไรในการตัด เพราะว่าเธอไม่ยอมบอกว่าเธอใช้อะไรตัด เจ้าหน้าที่จึงไม่มีอาวุธที่เป็นหลักฐานที่แน่ชัดค่ะแม้ว่าจะมีสมมติฐานว่าเธออาจจะใช้มีดหรือว่าเลื่อยกลก็คือเลื่อยไฟฟ้านะคะ ในการตัดก็ตาม และจากการทดสอบโดยการเข้าเครื่องจับเท็จ ผลก็สรุปออกมาว่าเดเวนให้ผลตอบสนองเป็นปฏิกิริยาที่สำคัญ เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของโจนาธาน จากหลักฐานและคำรับสารภาพของเธอตอนที่เธอถูกสอบปากคำทำให้เธอถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะคดีของเดเวนดำเนินมาถึงการพิจารณาคดีในรอบแรก เธอได้รับสารภาพตามที่เธอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ต่อมาเธอก็ขอถอนคำรับสารภาพนั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่เธอสารภาพเนี่ย เธอสารภาพเพื่อแลกกับข้อหาฆาตกรรมระดับสองค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่มีอัตราโทษน้อยกว่าระดับหนึ่ง เธอยอมรับสารภาพในคดีฆาตกรรมระดับสอง เพื่อแลกกับการที่มีสิทธิ์ขอพักโทษหลังจากติดคุกไปแล้ว สิบห้า ปี แต่ต่อมาเธอก็เปลี่ยนใจ เธอปฏิเสธคำรับสารภาพนั้น แล้วก็เลือกที่จะสู้คดีอย่างเต็มที่ เพื่อยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์จากข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่งที่เธอถูกตั้งข้อหาในชั้นศาล อัยการกล่าวว่ามีหลักฐานที่แน่นหนาที่จะพิสูจน์ว่าเดเวนคือฆาตกรตัวจริง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงจูงใจที่เธออาจจะไม่พอใจที่โจนาธานเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่กับเธอแล้วก็ลูกๆ ซึ่งนั่นมันอาจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของครอบครัวที่เธอต้องการไปอย่างมาก โดยเฉพาะการที่ลูกชายของโจนาธานก็คือเดวิยาที่เธอแต่งงานด้วยเนี่ยอาจจะถูกผลักดันออกไปหากโจนาธานย้ายกลับเข้ามาอยู่กับเธออัยการได้บรรยายให้คณะลูกขุนฟังเพื่อให้เห็นภาพชีวิตของเดเวน อัยการบอกว่าเธอฆาตกรรมโจนาธานเพราะว่าเธอต้องการให้เขาหายไปเพื่อสร้างครอบครัวใหม่กับลูกๆ แล้วก็เดวิแยสามีวัยหนุ่มของเธอ และอัยการยังได้บอกกับคณะลูกขุนว่า รัดเข็มขัดให้แน่น เพราะคุณจะได้สัมผัสกับการผจญภัยสุดมัน จากนั้นอัยการก็นำพยานแล้วก็หลักฐานเข้ามาแสดงให้คณะลูกขุนเห็น อัยการชี้ให้เห็นว่าเดเวนเนี่ยมีแรงจูงใจ เธอกลัวว่าเมื่อโจนาธานย้ายกลับเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอและเดวิแย เธออาจจะสูญเสียอำนาจในบ้าน รวมถึงสูญเสียชีวิตครอบครัวตามที่เธอต้องการ แต่ทางฝั่งจำเลยทนายความของเดแวนเนี่ยพยายามให้คณะลูกขุนมองเห็นภาพอีกแบบค่ะ เขาอ้างว่าเดวิแยต่างหากที่เป็นคนที่น่าจะมีแรงจูงใจมากกว่าเดเวน และตัวเดวิแยเองก็อาจจะเป็นคนที่ทำเรื่องนี้เองก็ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอะไรมากนัก แต่ทางฝ่ายโจทก์ชี้ให้เห็นว่าข้อหาที่ว่าเดวิแยเป็นคนทำนั้นมันมีหลักฐานไม่หนักแน่นพอ เพราะว่ายังขาดหลักฐานที่ชัดเจน มันไม่มีทั้งวิดีโอหรือว่าสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือที่ยืนยันว่าเดวิแยอยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่เกิดเหตุฆาตกรรมอัยการยังย้ำว่าคำให้การของเดเวนบางส่วนไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เธอพูดว่าเธอไม่มีของของโจนาธาน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นบ้านของเธอ กลับพบของของเขาอยู่ในบ้านของเธอ และสิ่งของเหล่านั้นก็ล้วนเป็นสิ่งของสำคัญด้วย ไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน กระเป๋าสตางค์ กุญแจรถ Social Media Security แม้กระทั่งโทรศัพท์ของเขา ซึ่งมีคราบเลือดติดอยู่ก็ถูกพบว่าตกอยู่ในบริเวณบ้านของเธอในการขึ้นให้การของพยานก็ได้มีพยานฝ่ายตำรวจได้ขึ้นให้การว่าเดเวนเนี่ยได้บอกกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนว่าหลังจากที่เธอตีโจนาธานจนเขาแน่นิ่งไปแล้ว เธอก็ตัดศีรษะของเขานะคะ แล้วก็นำศีรษะของเขาไปทิ้งในถังขยะ เอาละค่ะ ฟังมาจนถึงครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้มีใครง่วงบ้างไหมคะ หากคุณง่วง พักจิบชาหรือว่ากาแฟสักแก้วนะคะ จิบชาหรือกาแฟสักนิด จากนั้นเราก็มาฟังกันต่อเลยค่ะนอกจากนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชก็ยังขึ้นให้การว่าการตัดศีรษะนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เหยื่อเสียชีวิตไปแล้ว และอาจใช้เครื่องมือที่เป็นเลื่อยไฟฟ้าที่ใครๆก็ใช้ได้เพื่อทำสิ่งนั้น แม้จะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวก็สามารถทำเรื่องนี้ได้ อัยการได้พูดต่อไปอีกว่าแรงจูงใจหลักๆของนักแสดงผู้ใหญ่คนนี้คือ เธอรู้สึกอิจฉาโจนาธานหลังจากที่เธอหย่ากับเขาแล้ว เขาได้รับสิทธิ์ในการดูแลลูกทั้งสองคนของเธอเพียงผู้เดียวอัยการกล่าวกับคณะลูกขุนขณะที่เขาแสดงภาพถ่ายที่เกิดเหตุให้คณะลูกขุนดู เดแวนต้องการให้อดีตสามีของเธอออกไปจากชีวิตของเธอ จินตนาการของเธอ เธอจะใช้ชีวิตกับเดวิแยอย่างมีความสุข และอัยการยังได้กล่าวต่อคณะลูกขุนก่อนวันพิพากษาว่าเดแวนแต่งงานกับโจนาธานในปี สองพันสิบสอง แต่หย่าร้างกับเขาในปี สองพันสิบแปด และต่อมาก็แต่งงานกับเดวิแยลูกชายวัย สิบเก้า ปีของโจนาธาน ในตอนที่เธอแต่งงานกับลูกเลี้ยงนะคะ ตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี เธอเรียกมันว่าเป็นการแต่งงานเพื่อความสะดวกตามที่ป้าอุ้มเล่าไปแล้วข้างต้นนะคะในการแถลงปิดคดีก่อนที่คณะลูกขุนจะออกไปหารือกันในเวลา สิบหกนาฬิกา อัยการบอกว่าเดเวนเป็นนักบงการชั้นยอด และสิ่งนี้แสดงให้เห็นผ่านหลักฐานต่างๆที่นำมาประกอบการพิจารณาคดี หลังจากนั้นรองอัยการเขตก็กล่าวว่านี่คือผู้หญิงวัย สามสิบ ปลายๆที่ตัดสินใจเริ่มมีความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยงวัย สิบเก้า ปีของเธอ การที่โจนาธานจะย้ายมาอยู่กับเธอในฐานะสามีเท่ากับเดวิแยจะต้องย้ายออกไปหรือว่าเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในสถานะอื่น อัยการกำลังพยายามวาดภาพของเธอให้เป็นหญิงสาวที่เจ้าเล่ห์ก็ลองคิดดูสิ อีกด้านหนึ่งคือชายหนุ่มอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปี อันนี้คือตอนที่เธอก่อเหตุนะคะ เขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น ในขณะที่เธออายุ สี่สิบเจ็ด ปี กับอีกฝั่งคือชายวัยกลางคนที่มีอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว เมื่อเราพูดถึงแรงจูงใจ อะไรคือแรงผลักดันให้คนฆ่าคน มันไม่ใช่แค่อารมณ์ของความรักที่กำลังจะสิ้นสุดลง พ่อที่เดวิแยเคยบอกว่าไม่เคยอยู่เคียงข้างเขาเลยส่วนเดวิแยก็ได้ขึ้นให้การด้วยเช่นกันนะคะ เขาบอกกับคณะลูกขุนว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพ่อ หลังจากที่ทนายความของเดเวนพยายามใส่ร้ายเขาว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนนั้นทนายความของเดเวนถามคณะลูกขุนว่าเดเวนเนี่ยเธอมีทั้งไหวพริบแล้วก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ตามที่อัยการกล่าวจริงหรือเปล่า ถ้าเธอมีไหวพริบแล้วก็เจ้าเล่ห์จริงๆ แต่ทำไมเธอกลับทำโทรศัพท์ตกหล่นอยู่บนถนนทางเข้าบ้านของเธอล่ะทนายฝ่ายจำเลยยังได้ตั้งคำถามว่าหน้าจอโทรศัพท์เครื่องนั้นมีเลือดจริงๆหรือเปล่า หยดเลือดของโจนาธานที่เปื้อนโทรศัพท์ทำให้จำเลยต้องรับผิดแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับสารภาพก็ตาม ทนายความของเดเวนยังกล่าวย้ำว่าเธอไม่สามารถตัดศีรษะของชายที่มีขนาดใหญ่โตตัวเท่ากับโจนาธานได้ และยังกล่าวเสริมว่าไม่มีใครได้ยินหรือว่าเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมดังกล่าวเลยซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้าก็มีการถกเถียงกันมากในระหว่างการพิจารณาคดีนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถทำเช่นนี้ได้หรือไม่ แต่อัยการและก็ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ขึ้นโต้แย้งข้อถกเถียงดังกล่าวว่าเลื่อยกลหรือว่าเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ใครก็ตามสามารถใช้งานมันได้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพียงผู้หญิงก็ตามคณะลูกขุนใช้เวลาในการพิจารณาคำตัดสินเพียงแค่สองชั่วโมงค่ะก่อนที่จะตัดสินให้เดเวนมีความผิดฐานคดีฆาตกรรมระดับหนึ่งพร้อมกับข้อหาใช้อาวุธร้ายแรงส่วนเดวิยานั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในครั้งนี้ค่ะหลังคำตัดสินอัยการกล่าวขอบคุณคณะลูกขุนสำหรับคำตัดสินดังกล่าวซึ่งคำตัดสินดังกล่าวเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเดือนนี้นะคะเดือนที่ป้าอุ้มทำคลิปส่วนบทลงโทษของเดเวนเธอจะต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตที่เหลือของเธอในเรือนจำค่ะเพราะถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมระดับหนึ่งและใช้อาวุธร้ายแรงซึ่งโทษนั้นสูงมากค่ะคดีฆาตกรรมระดับหนึ่งปกติจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยคำตัดสินนี้เธออาจจะไม่มีโอกาสพักโทษเลยก็เป็นไปได้ค่ะเพราะตามคำตัดสินที่ออกมาณวันที่ป้าอุ้มทำคลิปนะคะยังไม่ได้มีรายละเอียดบอกว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพักโทษหลังจากถูกจำคุกไปแล้วกี่ปีกี่ปีไม่ได้บอกไว้นะคะแต่อาจจะมีรายละเอียดอัปเดตภายหลังนะคะ เรื่องราวในคดีนี้มีเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดที่หลายคนพูดถึงคือความสัมพันธ์แปลกของเดเวนที่เธอแต่งงานกับลูกชายของโจนาธานเพื่อความสะดวก โดยเน้นที่การช่วยเรื่องปัญหาสุขภาพอันนี้ตามรายงานนะคะ แต่ในสายตาของอัยการมันกลายเป็นส่วนที่เป็นแรงจูงใจสำคัญที่เธอต้องการให้โจนาธานหายไป เพื่อให้เธอได้สร้างครอบครัวกับลูกชายของเขาอย่างเต็มรูปแบบเรื่องราวของเดเวนไมเคิลไม่ใช่แค่อาชญากรรมโหด แต่เป็นบทเรียนหลายชั้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แรงจูงใจและผลลัพธ์ เมื่อความปรารถนากลายเป็นแรงผลักดันให้คนทำในสิ่งที่เลวร้าย บางทีความสุขในฝันของคนเราอาจแฝงไว้ด้วยเงามืด ถ้าใครบางคนเต็มใจทำร้ายอีกคนเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นั่นคือสัญญาณอันตรายค่ะสังคมก็ต้องเรียนรู้เรื่องแบบนี้นะคะ คดีแบบนี้เตือนให้เราไม่มองข้ามความรัก หรือว่าความสัมพันธ์แบบแปลกๆ อย่ามองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องของความรู้สึก หรือว่าความแปลกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเบื้องหลังมันก็อาจมีพลังอำนาจ แล้วก็แรงจูงใจอันเลวร้ายซ่อนอยู่ เรื่องแบบนี้อาจฟังดูแปลก หรือว่าน่าเชื่อถือได้ยาก เกิดขึ้นได้ยากกับคนปกติทั่วไป แต่การฟังข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริง ช่วยให้เราตระหนักว่าความโหดร้ายนั้นสามารถซ่อนอยู่ในครอบครัว หรือในความรักได้หลากหลายรูปแบบ ความรักอาจสวยงาม แต่เมื่อมันกลายเป็นการต้องการครอบครอง มันก็สามารถกลายเป็นดินแดนแห่งเงามืดได้เช่นกัน สัญญาณเตือนจึงไม่ควรถูกมองข้าม เพราะชีวิตของคุณอาจถูกแลกไปด้วยราคาที่สูงเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ในโลกที่ยอมให้อารมณ์และความรักอยู่เหนือความถูกต้อง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มักจะมีเงามืดของความปรารถนาการทำลายล้าง แอบซ่อนอยู่เสมอค่ะ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆการแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่าการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ป้าอุ้มขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ